สคริปต์ YouTube ภาษาไทย 1,800 คำ Wellcome back Thai NU AUTO DRIVE วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกและรีวิวกันอย่างละเอียดเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ประจำการในกองทัพอากาศไทย ซึ่งหลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเครื่องบินขับไล่ที่ถือว่าเป็นกำลังหลักในการป้องกันประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติการในภารกิจป้องกันน่านฟ้า การลาดตระเวนการสกัดกั้น หรือแม้กระทั่งการโจมตีทางอากาศ ซึ่งแต่ละรุ่นที่ไทยมีอยู่หรือกำลังพิจารณาจัดหานั้น ต่างก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจทั้งในแง่ของเทคโนโลยีสมรรถนะในการบินและราคาที่กองทัพต้องลงทุน เริ่มจากเครื่องบินขับไล่ที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดในช่วงหลัง นั่นก็คือ JAS 39 Gripen จากประเทศสวีเดนปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมีประจำการอยู่ในฝูงบิน 701 ที่สุราษฎร์ธานี โดยกริเพนถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความคล่องตัวสูง ใช้เครื่องยนต์เพียงเครื่องเดียวแต่มีสมรรถนะที่ทัดเทียมกับเครื่องยนต์คู่บางรุ่น จุดเด่นของกริเพนคือการออกแบบที่เหมาะกับประเทศที่ต้องการเครื่องบินที่ดูแลรักษาไม่ยาก สามารถขึ้นลงได้แม้กระทั่งบนรันเวย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ และยังเชื่อมต่อระบบเรดาร์และระบบอาวุธได้อย่างยืดหยุ่น ทำให้ไทยเลือกนำมาใช้เพื่อเสริมกำลังรบทางอากาศ ในแง่สมรรถนะกริเพนสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมท 2.0 บินได้ไกลประมาณ 3,200 กิโลเมตร และมีรัศมีปฏิบัติการรบอยู่ที่ประมาณ 800-1,000 กิโลเมตร ต่อภารกิจขึ้นอยู่กับการติดตั้งอาวุธและถังเชื้อเพลิงเสริม ระบบอาวุธของกริเพนรองรับทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ เช่น AIM 120 AMRAAM และ IRIST รวมไปถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นแบบพิสัยไกลกริเพนยังมีระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบ Data Link ที่ทันสมัย ซึ่งทำให้สามารถประสานงานกับศูนย์ควบคุมภาคพื้นดิน หรือเครื่องบินลำอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ราคาของกริเพนในตลาดโลกนั้นเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 70-85 ล้านเหรียญสหรัฐต่อหนึ่งลำ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 2,500-3,000 ล้านบาท แต่เมื่อรวมระบบอาวุธอะไหล่การฝึกนักบิน และการบำรุงรักษาแล้วแพ็กเกจเต็มรูปแบบที่ไทยเคยจัดหานั้นอยู่ที่ราวๆ 19,000 ล้านบาทสำหรับกริเพน 6 ลำพร้อมระบบเรดาร์ ARIA E W และ C ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับศักยภาพที่ได้ นอกจากกริเพนแล้วกองทัพอากาศไทยยังมี F-16 Fighting Falcon ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ที่สหรัฐอเมริกาส่งมอบให้ไทยมาตั้งแต่ปี 1980 และยังคงใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบัน แม้ว่าจะมีการปรับปรุงสมรรถนะและระบบอิเล็กทรอนิกส์หลายครั้ง F-16 ของไทยยังถือว่าเป็นกำลังหลักในหลายฝูงบิน จุดเด่นของ F-16 คือความคล่องตัวสูงอัตราเร่งดี และเป็นเครื่องบินที่มีประวัติการรบจริงในหลายสนามรบทั่วโลก ราคาต่ำกว่าเครื่องบินยุคใหม่บางรุ่น แต่ต้องยอมรับว่าปัจจุบันอายุการใช้งานของ F-16 ในไทยเริ่มมากขึ้นทำให้มีการพูดถึงการทดแทน F-16 สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณแมท 2.0 เช่นเดียวกับกริปเป็นระยะปฏิบัติการรบประมาณ 500-800 กิโลเมตรต่อภารกิจจุดแข็งคือมีอาวุธให้เลือกติดตั้งหลากหลาย รวมทั้ง AIM-9 Sidewinder และ AIM 120 AMRAAM รวมไปถึงการใช้ระเบิดนำวิถี JDAM ราคาต่อเครื่องของ F-16 รุ่นใหม่ๆในตลาดอยู่ที่ประมาณ 40-60 ล้านเหรียญสหรัฐหรือราว 1,500-2,000 ล้านบาทแต่ F-16 ที่ไทยใช้อยู่ส่วนใหญ่เป็นรุ่นเก่า จึงมีต้นทุนในการบำรุงรักษาสูงขึ้นเรื่อยๆ อีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองคือ F-35 Lightning II ซึ่งหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มสนใจ แต่สำหรับไทยยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาเท่านั้น F-35 เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนยุคที่ 5 ที่มีสมรรถนะเหนือกว่ารุ่นก่อนๆอย่างมากทั้งด้านเรดาร์ความเร็วความสามารถในการรบหลายรูปแบบและการหลีกเลี่ยงการตรวจจับราคาต่อเครื่องสูงมากเฉลี่ยประมาณ 90-110 ล้านเหรียญสหรัฐหรือกว่า 3,500 ล้านบาท และถ้ารวมค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งาน ราคาจริงอาจสูงขึ้นไปอีกหลายเท่า ดังนั้นแม้ว่า F-35 จะเป็นเครื่องบินที่ล้ำสมัยที่สุดในตอนนี้ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดด้านงบประมาณสำหรับไทย ถ้าพูดถึงภาพรวมกองทัพอากาศไทย จึงยังคงพึ่งพากริปเปนและ F-16 เป็นกำลังหลักในปัจจุบันโดยกริปเปนถือเป็นความหวังใหม่ที่มีอายุการใช้งานยาวนานและประสิทธิภาพที่ครบถ้วน ขณะที่ F-16 แม้จะเริ่มเก่าแต่ก็ยังสามารถใช้งานได้ และเป็นเครื่องที่นักบินไทยคุ้นเคยเป็นอย่างดี สิ่งที่หลายฝ่ายกำลังจับตาคือไทยจะเลือกจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆเพิ่มเติมหรือไม่เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของสมรภูมิในอนาคต ในด้านการลงทุน คำถามที่หลายคนอยากรู้ก็คือราคาที่สูงขนาดนี้คุ้มค่าหรือไม่ ความจริงแล้วเครื่องบินขับไล่ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินหนึ่งลำ แต่คือระบบอาวุธที่เชื่อมโยงทั้งนักบิน เรดาร์ระบบควบคุมภาคพื้นและอาวุธปล่อยนำวิถีการที่ไทยเลือกกริปเป็นเพราะสามารถซื้อพร้อมระบบครบวงจร และยังได้เรดาร์ตรวจการทางอากาศ Erieye ซึ่งทำให้ไทยมีขีดความสามารถในการเฝ้าระวังน่านฟ้าที่ทันสมัยมากขึ้น ถ้าจะเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน มาเลเซียมีสุ30 MKM จากรัสเซียอินโดนีเซียมี Su-27 และ Su-30 รวมถึงกำลังจะได้ราเฟลจากฝรั่งเศสเวียดนามเองก็มี Su-30 MK2 ซึ่งแต่ละประเทศต่างลงทุนในเครื่องบินขับไล่ที่เหมาะสมกับงบประมาณและยุทธศาสตร์ของตน ไทยเองจึงต้องวางแผนให้รอบคอบเพื่อไม่ให้เสียเปรียบทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค สรุปแล้วสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่ไทยอย่างกริปเปนและ F-16 ยังตอบโจทย์การป้องกันประเทศได้ดี แต่ในอนาคตอาจต้องพิจารณารุ่นใหม่ๆที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยกว่าเพื่อทดแทนเครื่องเก่าที่จะปลดประจำการ ราคาสูงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เมื่อมองในแง่ความมั่นคงการมีเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยถือเป็นการลงทุนเพื่อความปลอดภัยของชาติ สคริปต์ YouTube ภาษาไทย 1,800 คำ Wellcome back Thai NU Auto Drive วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกและรี